เกิดเสียงประณามในระดับนานาชาติเลยนะคะ กรณีที่เกาหลีเหนือยอมรับว่าทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ และส่งผลให้เกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดสาม ช่วงเช้าวันนี้ค่ะ
핵시험장에서 새로 연구 제작한 핵탄두의 위력 판정을 위한 핵폭발 시험 을
สำนักข่าวของรัฐบาลเกาหลีเหนือรายงานว่าได้ทดสอบหัวรบนิวเคลียร์ และระบุว่าเป็นการยกระดับเทคโนโลยีของเกาหลีเหนือที่มีอานุภาพของหัวรบสูงขึ้น ผลของการทดสอบกินวงกว้างออกไปไกลเพิ่มขึ้น สิบ กิโลเมตร ซึ่งมากกว่าครั้งที่ผ่านๆมา ผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธนิวเคลียร์ระบุว่าอาวุธที่มีอานุภาพมากขึ้น แสดงถึงความก้าวหน้าของโครงการขีปนาวุธเกาหลีเหนือ คาดว่าบริเวณที่ทดสอบอยู่เมืองปังเยริทางตะวันออกเฉียงเหนือของเกาหลีเหนือ ซึ่งการทดสอบในวันนี้ตรงกับการฉลองการก่อตั้งเกาหลีเหนือเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด หรือว่าครบรอบ หกสิบแปด ปี การทดสอบในช่วงเช้าส่งผลให้เกิดแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดสาม ค่ะ